เริ่มจากเมื่อต้นเดือนกรกฎาเนี่ย ลูกสาวเขียนมาถามว่าแม่เป็นหัวใจตีบตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นเพื่อรอการผ่าตัดทำบายพาสหัวใจ
อื ม อ่า
ทานฮาร์ทได้ไหม
ค่ะ
บีก็อธิบายไปอย่างเงี้ยในที่สุดเขาก็โอเคสั่ง
อธิบายว่าทานได้
ทานได้
ทานได้
ใช่ทานได้แล้วควรจะทาน
กี่ซองคะที่พี่บีแนะนำ
วันละซอง บีให้วันละซองพอใช่เขาก็เลยสั่งไป10
อืมให้วันละซองก่อน
ซองด้วยซ้ำเขาบอกว่าเขาลองก่อนนะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะมีผลอะไรกับแม่เขาไหมเพราะแม่เขาเป็นเยอะไง
อืมค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเขาสั่งไป10 ซองเนี่ย หายไป10 วันเขาก็มาสั่งอีก10 ซอง
อ
บีก็บอกอ๋อเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าดีขึ้นค่ะแม่บอกว่าเหนื่อยน้อยลง
ื ม อืม
ปกติช่วงดึกๆต้องตื่นมาอมยาใต้ลิ้น
อ๋อ
เดินนิดเดียวก็เหนื่อยหอบตอนนี้ดูแข็งแรงขึ้นพอทานฮาร์ดหมดไปอีก10แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากมาคุมเรื่องเบาหวานบ้างบีก็แนะนำอูมิไปเขาก็บอกว่าตอนนี้ต้องทานยาเยอะมาก
ค่ะ
แล้วน้ำตาลจะลงเร็วเกินไปไหมถ้าทานอูมิของเรา
อื
นี่ใช่ไหมบีก็บอกว่าไม่เป็นบีก็ให้ดูว่าประวัติเนี่ยลูกค้าเราเคยทานกันมาเป็นยังไงบ้างเขาก็เลยมั่นใจใช่ไหมคะเขาก็สั่งไป10
ม
ซองอีกนั่นแหละแต่พอ2 วันส่งมาแล้วคุณบีแม่น้ำตาลลงแล้วนะคะ ทานไปแค่4 ซองเอง
อืม
ปกติถ้าน้ำเจาะน้ำตาลก่อนนอนค่าจะอยู่ที่270 290บางที350เขาบอกว่าวันนี้เจาะเหลือ103ก็เลยเป็นเคส
ก็คือทานอูมิวันละสองซอง
แต่ตอนนี้เขาลองทั้งสองอย่างแล้วทั้งฮาร์ททั้งอูมิ
ก็คือผลดีทั้งคู่
ตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าดีทั้งคู่เพียงแต่ว่าเขาจะ manage เรื่องต่อไปนี้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะบีก็รออยู่ว่าเดี๋ยวพออูมิครบ10เนี่ยใช่ไหม
อืม เขาจะทานต่อเนื่อง
แล้วเขาจะทานอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะไปหาหมอพอดีอะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาส่งข่าวแต่ว่าของเราคู่นี้สุดยอดแน่นอน
อืมได้ โอเคค่ะขอบคุณพี่บี